โจอี้บอยขึ้นแท่นคุณพ่อป้ายแดง เผยภาพแรกครอบครัวอบอุ่นต้อนรับลูกสาว โซอี้ เป็นข่าวดีที่ทำเอาแฟนๆ และเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเมื่อนักร้องแรปเปอร์ระดับตำนานโจอี้บอย หรืออภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตได้ออกมาเผยข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าภรรยาสาวเตยเมษินีได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความปลื้มปริ่มให้กับคุณพ่อมือใหม่เป็นอย่างมาก โจอี้บอยได้โพสต์ภาพแรกของครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอย่างอบอุ่น พร้อมเผยชื่อลูกสาวสุดน่ารัก โซอี้ โซอี้ ที่มาจากการรวมกันของชื่อพ่อและแม่โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นสุดซึ้งว่า โจอี้โทอีโซอีขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของทุกๆคนนะลูกปะป๊ากะมะ จะพยายามทำให้หนูมีความสุข และได้ใช้ชีวิต ให้สนุกที่สุดเลยนะครับรีบโตนะลูกปะป๊ารอเล่นกันหนูอยู่รักหนูนะเรื่องท้องต้องสมิติเวชบอลสมิติเว หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปก็มีเหล่าคนดัง และแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีอย่างล้นหลามหลายคนยังอดเอ็นดูกับความน่ารักจ้ำม่ำของน้องโซอี้ไม่ได้จนต้องตกหลุมรักกันแบบเต็มๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญของโจอี้บอยที่ก้าวเข้าสู่บทบาทคุณพ่ออย่างเต็มตัวเชื่อว่าอีกไม่นานแฟนๆ คงจะได้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่นของพ่อลูกที่น่ารักมากขึ้นแน่นอน หัวใจส่องประกาย